GPT 5.2 Pro ทำลายสถิติในการแก้โจทย์ Frontier Math Tier 4 ด้วยคะแนน 31%แถมยังแก้ Erdos 281 ที่นักคณิตศาสตร์งงกันมานานได้อีกด้วย AI ตัวนี้ใช้วิธีวิเคราะห์ข้อมูลและทดสอบสมมติฐานแบบโหดๆจนได้คำตอบที่ไม่มีใครเคยคิดมาก่อน AMD เตรียมปล่อย RDNA 5 ลง LLVM 23 ยึดพร้อม GFX 13 เพื่อรองรับ Radeon 10000 และเพิ่มประสิทธิภาพ Linux GPU APU ระดับทั่วไปจะใช้ RDNA 3.5 ต่อเนื่องถึงปี 2029 ส่วน SoC Premium จะได้ RDNA 5 ที่แรงกว่าเดิม การเปลี่ยนแปลงนี้ช่วยให้ AMD สู้กับ Intel C3 และ NVIDIA RTX 60 ได้แบบไม่เกรงใจใคร ลาล่า AI เปิดตัวโมเดล Andromeda ที่ใช้เทคโนโลยี Transformer สำหรับแยกเสียงและล้างเสียงรบกวนในงานวิดีโอและพอดแคสต์โดยเฉพาะ โมเดลนี้ถูกฝังในเครื่องมือหลักของบริษัทช่วยให้ประมวลผลเร็วขึ้น 40%และคุณภาพเสียงดีขึ้นถึง 10%พร้อมเตรียมขยายสู่แอปมือถือและปลั๊กอิน VST สำหรับสายสร้างคอนเทนต์ยุคใหม่ NVIDIA เปิดตัว Vera Rubin ที่ CES 2026 เขย่าวงการด้วยแพลตฟอร์ม 6 ชิปสุดโหด ดันประสิทธิภาพ AI Inference กระฉูด 5 เท่าลดต้นทุนโมเดล MoE ลง 10 เท่า Microsoft Amazon Google Meta แห่ใช้ Rubin ขยายเอเจนต์อัตโนมัติเต็มสูบขณะที่ศูนย์ข้อมูลต้องปรับตัวรับพลังงานสูงและระบบระบายความร้อนใหม่ โลก AI กำลังเปลี่ยนไปแบบไม่หันหลังกลับ WhatsApp เตรียมปล่อยโหมด Thinking ให้ Meta AI ตอบแบบลึกและมีเหตุผลมากขึ้น ผู้ใช้จะเลือกได้ระหว่างโหมดเร็วกับโหมดคิด วิเคราะห์ปัญหาซับซ้อนได้แม่นยำกว่าเดิม เพิ่มประสบการณ์แชท AI ให้เหนือชั้นกว่าเดิม Clawdbot เปิดตัวผู้ช่วย AI Open Source ที่รันเองได้บนเครื่องคุณ เชื่อมต่อโมเดลภาษาใหญ่กับแอปแชทและอุปกรณ์จริง เพิ่มความเป็นส่วนตัว คุมข้อมูลเองและประหยัดค่าใช้จ่าย เหมาะทั้งสายเทคและองค์กรที่อยากได้automation แบบจัดเต็ม โมเดล AI ตัวใหม่ Step Deep Research จาก StepFun มาพร้อม 32B พารามิเตอร์จัดเต็มฟีเจอร์วางแผน ค้นข้อมูล ตรวจสอบ เขียนรายงานครบจบในตัวเดียว แถมประสิทธิภาพเทียบชั้น OpenAI Deep Research แต่ต้นทุนถูกกว่าเยอะ เหมาะกับสายวิจัยที่ต้องการ Workflow อัตโนมัติและเชื่อถือได้สุดๆ NVIDIA เปิดตัวโมเดล AI พยากรณ์อากาศ Earth 2 แบบ Open Source ครั้งแรกของโลก แค่มี GPU ก็รันได้ ไม่ต้องซูเปอร์คอม นักวิจัย ธุรกิจ พลังงาน เกษตร ใช้โมเดลนี้ลดต้นทุน เพิ่มความแม่นยำ ตัดสินใจไวขึ้น ช่วยรับมือสภาพอากาศสุดโต่ง และบริหารความเสี่ยงได้ดีกว่าเดิม โมเดล Persona Plex 7 BV1 ของ NVIDIA เปลี่ยนเกม AI สนทนาให้คุยโต้ตอบเสียงได้พร้อมกันแบบไม่มีdelay แถมเลือกเสียงกับบทบาทได้เองตามใจ โมเดลนี้ใช้เทคโนโลยี Full Duplex ลดเวลาตอบสนองเหลือแค่ 0.07 วินาที ทิ้งห่างคู่แข่งแบบไม่เห็นฝุ่น ชิป AI แบบใหม่ที่ใช้แสงแทนอิเล็กตรอนของ Neuroforce กำลังจะเปลี่ยนเกมวงการคอมพิวเตอร์ ด้วยเงินลงทุน 110 ล้านดอลลาร์ บริษัทนี้เตรียมปล่อยชิป Opal ที่แรงกว่า GPU เดิมถึง 100 เท่า และประหยัดพลังงานสุดๆ สำหรับศูนย์ข้อมูลยุคใหม่ หุ่นยนต์ตำรวจหน้าตาเหมือนหลุดออกมาจากหนังไซไฟ โผล่เดินลาดตระเวนกับตำรวจจริงที่เซินเจิ้นสร้างความฮือฮาในโซเชียลจีน หุ่นยนต์จาก Engine AI Robotics สูง 1.73 เมตร ติดกล้อง AI สแกนภาพ ตรวจจับผิดจราจรได้ทันที และออกคำเตือน เสียงสดๆ กลางถนน ตอนนี้ยังเป็นแค่ทดสอบ แต่ถ้าผ่านอนาคตเมืองจีนอาจมีตำรวจเหล็กเต็มถนน AI ของอีลอน มัสก์กำลังจะเปลี่ยนเกม วงการแพทย์ เมื่อเขาชวนทุกคนอัปโหลดผล MRI และ CT scan ขึ้น X เพื่อให้ Grok AI เรียนรู้วิเคราะห์โรคได้แม่นยำขึ้น แม้จะมีเคสที่ Grok วิเคราะห์แม่นยำกว่าหมอ แต่ผู้เชี่ยวชาญเตือนเรื่องความเสี่ยงข้อมูลส่วนตัวและความแม่นยำของ AI ยังไม่ชัวร์